ค่ะ ถึงแล้วนะคะ Exeter Business School นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างค่ะ ตามมาอีกรอบนึงเร็ว ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูแคมปัสนะคะว่า Business School นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวน้องๆนะคะ จะพาพี่บีไปทัวร์กันนะคะ ตามมาเร็วค่ะ ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ Business School ของ Exeter ค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างค่ะ
ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นห้อง seminar ค่ะ แต่ละห้องเขาก็จะมีชื่อนะคะ สำหรับนักเรียนที่แบบเรียน MBA นะคะ แล้วก็เป็นนักเรียนที่เรียน Business School ด้วยค่ะ ตึก Business School นี้นะคะ สามารถแบบรองรับนักเรียนได้ทั้งหมดประมาณ 5,000 คนค่ะ ก็คือแบบไม่ได้มาพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าแบบรับได้ประมาณ 5,000 คนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องโน้ตกับน้องป๊อปนะคะ ที่ University of Exeter ค่ะ
สวัสดี ค่ะ ค่ะก็คืออยาก คือถ้าน้องๆที่สนใจนะคะ ก็แนะนำพี่เบบี้แล้วก็หรือว่า IEC ก็ได้ค่ะ พี่ดูแลดีมากดีดีมากจริงๆ ดีมากจริง
เรียกว่าได้ทุกอย่างที่อยากได้
ๆ ใช่
ที่อยากได้จริง
ใช่ดูแลดีมาก
สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
จริง <laughs> บ๊ายบาย
ชื่อน้องเล
ชื่อเลค่ะ
น้องเลเรียนอะไรคะ
เรียน digital marketing ค่ะ
ก็เหมือนน้องเลเล่าเหมือนจะ smooth มีอุปสรรคไหมระหว่างทางไหนรีวิวอุปสรรคระหว่างทางนิดสิ
Oh my god คือรักพี่ติ๋วมากสมัยนั้น <laughs> ตอนนี้ก็รักนะ เพราะว่าแบบเหมือนกับว่ามันแบบมันต้องสอบมันต้องอะไรใช่ไหมแล้วตอนนั้นเลทำงานแล้วด้วยเวลาที่มันต่างกันอะเลกับพี่ติ๋วห่างกัน 12 ชั่วโมงอะเหมือนเลตื่นพี่ติ๋วนอนอย่างเงี้ยแบบเวลาเลทักไปก็5 โมงของ9 5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบเกรงใจแต่ก็อยากรู้ ก็เลยแบบโอเคแท็กเทคไปเลย แต่ว่าพี่ติ๋วก็ตอบตลอดก็รู้สึกว่าโอเคพี่คนนี้โอเค
ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้แล้วก็วันนี้พี่มีของฝากมาให้ไหนโชว์ของฝากหน่อย
นี่ เถ้าแก่น้อย
โอเค
นี่เลย
เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามาเยี่ยมใหม่ก็คือเดี๋ยวจะเอาข้าวแก่น้อยมาฝากน้องใหม่น้องน่าจะชอบ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพราวค่ะ เรียน MA Creativity Innovation and Business Strategy ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวให้น้องพราวอะค่ะ บอกเคล็ดลับแล้วกันเผอิญน้องพราวนะคะ แบบโชคดีมากๆเลยเนาะตอนที่สมัครเข้ามาเรียนนะคะ ก็คือได้ทุนด้วยจากมหาวิทยาลัย Exeter นะคะ เป็นทุนที่เรียกว่า partial scholarship คือบางจำนวนแล้วกันเดี๋ยวทุกคนคงคิดว่าเอ๊ะเต็มจำนวนหรือเปล่านะคะ มีเคล็ดลับอะไรยังไงในการเขียน essay เอ่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ